อ่ะยิ้มหน่อยเชฟยิ้มหน่อย เชฟทำอะไร น่ากินจังเลย
Oyster.
Oyster นะดูสิดูไฟดูกระทะ เออโอ้ย คนหนึ่งก็เงียบกริบไม่พูดไม่จา บอกเลยอาหารขายไม่ได้ฉันขายของใน YouTube เดือนละแสนเหรียญ นี่ oyster นี่ ผัดน้ำมันหอยโอเกียน เอาสิ เอาแล้วเจรูบี้ไปไหนเจรูบี้น่ะ อันนี้ได้มาแล้ว oyster ผัดน้ำมันหอยเนื้อน้ำมันหอยนี่น่ากินไหม ใครจะมาก็เตรียมตัวไว้ออสเตรเลียน่ะใช้แรงงานงั้นแหละ อยู่มาจนแบบว่าแก่แล้วก็เนี่ยดูสิเนี่ย ต้องมาทำอย่างเงี้ยนี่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 ไปก้าวทำอะไร
ไม่เห็นเหรอเขย่าเชฟ
โอ้ยเขย่า บอกเลยอ้าว ขายของไม่ดีก็มาทำ YouTube มาทำ YouTube ยังไง Google กับ YouTube ก็รวยกว่าร้านชิคๆแล้ววะ มีเงินจ่าย <laughs> ชิคๆไม่มีเงินจ่ายแต่ YouTube มีเงินจ่ายเอาสิ ผัดอยู่ชิคๆได้เงินจาก YouTube เป็นไงล่ะ เอา โอ้นี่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 วิธีการผัด ใครอยากจะดูว่าทำงานเมืองนอกเป็นยังไงนี่ เหนื่อยไหมเป็นไงบ้างนี่นี่นี่ดูหน้านี่ นี่เฮดเชฟใหญ่
เหนื่อยครับแต่ต้องสู้นะครับ ไม่สู้ไม่มีกินนะครับเมืองนอกนะ
ไม่สู้มีกินตายอย่างเดียว
ที่ไร่มีนาทำนะ เนี่ยคือนาผืนใหญ่
นี่เห็นไหมเนี่ยนาผืนใหญ่ เสิร์ฟนี้เท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยนาผมมีอยู่แค่นี้ทำทั้งวัน
เสิร์ฟเท่าไหร่
เสิร์ฟเท่าไหร่อันนี้
12-13 บาทเนี่ยดูซิกว่าจะได้เงินเข้ามาเนี่ย เอามาเสร็จก็ไปตบตู้หมด <laughs> โอ้ยหนีเลย <laughs> ปาก อ้าวฉลองจานใหม่ ฉลองจานใหม่นี่ดูสิเนี่ยดูเนี่ยอ้าว
ก็ใหม่ครับผม
ใครคิดว่าจะมาเมืองนอกแล้วจะได้ทำงานดีสบายเดี๋ยวไม่ต้องคิดเลยชนชั้นกลาง กลางจะไปถึงท้ายสุดนี่อ้าว เนี่ย พวกพี่ๆเนี่ยทำงานมาเป็น40-50 ปีแล้วเนี่ยอ้าวผัดอยู่อย่างนี้แหละ เอออย่าคิดว่ามาเมืองนอกแล้วจะได้ไปเป็นคุณนายนะ บอกเลย เออ วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรหรอกดิเติมน้ำมันนี่ผัดลงไปนี่กระทะนี่อ้าวเปิดไฟลงพริกอ้าวใส่อะไรนี่ ผัดกะเพรา ผัดขี้เมาเนอะ เออ ไม่ต้องหวังเลยจบ ปริญญาตรีปริญญาโท ผัดไม่ได้ก็กลับบ้าน <laughs> ไม่ต้องมาหวังชีวิตเรียนมาน่ะ เออ นี่ ผัดฮกเกี้ยน ฮกเกี้ยนนี่อะไร egg noodle ใช่ไหม เออ นั่น ดู ดูเลย ทำอาหารไม่ได้ก็ไม่ต้องมา นี่ เนี่ย ทั้งครัวมีอยู่สองคนเนี่ย เชฟแต่งก็เดี้ยงไปแล้วอยู่อเมริกา ตอนนี้ไปเป็นเชฟอาร์ตซิดนีย์เออ เข้าโรงพยาบาล เออ เส้นสมองแตกไปแล้วคนหนึ่งเชฟแต่ง ไม่มีเงินกับเชฟแต่งไง เชฟแต่งอเมริกาไง เชฟแต่งไง เชฟแต่งอ่ะ เออ เชฟอ่ะหรูหราหมาเห่าอ่ะ หงายท้องไม่มีเงินกลับช่วยกันบริจาคอ่ะรายต่อไปเชฟก้าวกับเชฟอาร์ต <laughs> อิ๊วเครียดเครียดมาก คนนี้เครียดมาก เออ ทำร้าน take away ลงทุนไป120,000แล้ว ปกติเขาทำกันแค่50,000 30,000เออ ว่าไป เออ เอาเจรูบี้ไปไหนเจรูบี้เราเจรูบี้ เจรูบี้ เจรูบี้ นี่ดูเชฟ เชฟสองคนทำอะไรกันอ่ะ นนนนดู เจ๊ขอเพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่ง อันนี้ manager เจรูบี้นะครับ เจรูบี้ร้าน Chic Chic Grave Point Road นี่ นี่ ดูซะก่อน เออ สวย คุณแม่ทำอะไร
วางเมนูค่ะพอดีมีแขกบุ๊ก12 คนนะคะ
รอบุ๊กมาทำอะไรแม่
ผสมพันธุ์กันมั้ง
โอ้ย
บรรยากาศมันให้เนาะเห็นสิ
อากาศให้ไหม
บรรยากาศมันให้มากคุณน้องลองดูสิคะ
โอ้ โอ้ยแล้วลูกค้ามาจากไหนแม่
น่าจะเป็นโบสถ์หลุมฝังศพข้างใกล้และตรงข้ามเนี่ยค่ะคุณน้องค่ะ
โอ้
ร้านเราอยู่ตรงข้ามโบสถ์นะคะแล้วพอดีมีหลุมฝังศพด้วยนะคะ
หรอแม่เต้นให้ดู
น่าจะเพิ่งหลุดออกมา
ขอหนึ่งเพลงก่อนแม่ก่อนที่จะขายสินค้า
มันจะดีหรอ มันจะดีหรอ
ขอลูกทุ่งได้ไหมลูกทุ่งอ่ะลูกทุ่งอ่ะลูกทุ่ง
ไม่ดีหรอ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ้
เอ ย
แม่บาดยา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หายมาก
แม่อายแม่อาย แม่มา อายเอ้ย
ค่ะ
ตอนนี้มีบุ๊กมาใหม่อีก12คน พี่อาร์ตว่ายังไงอาบุ๊กอีกคนหนึ่ง
พร้อมครับพร้อม
พร้อมเราต้องเอา 2,000อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ครับพร้อมเนี่ยดูสิเรียบร้อย เรียบร้อยยังอันนี้
บีโบ
นะปอบเปี๊ยะสด
เปียโสด
ปอบเปี๊ยะทอดนะปอบเปี๊ยะที่เราจะนำไปทอดนะครับ
confirm แล้วสิ
ปอบเปี๊ยะอยู่นะครับตอนนี้
ปอเปียะอยู่
ดูการครับเนี่ย
ได้นะได้นะได้นะ
เป็นพ่อครัวเมืองนอกต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
อย่ามานะ
ได้ทุกอย่าง
ถ้ารู้ว่ามาลำบากขนาดนี้ อยู่บ้านโน่น
มาเมืองนอกนี่คืออย่างนี้เลยนะครับ